ลูกขอก้าวตามดังคำสอนพอเพียงเพียงพอ แต่ความรักที่มีให้พ่อ จะไม่มีวันพอเพียง
โรงเรียนธาตุพิทยาคม เป็นโรงเรียนมัธยมประจำตำบลธาตุ อำเภอเชียงคาน จังหวัดเลย สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษาเลย หนองบัวลำพู จัดตั้งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2536 เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้น มัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงมัธยมศึกษาปีที่ 6 ปัจจุบัน ปีการศึกษา 2565 มีนักเรียนจำนวน 215 คน ครูและบุคลากรจำนวน 22 คน โดยมีนางนายนายิ้มชื่น ดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพิทยาคม และนายวรทนบุตรมาศดำรงตำแหน่งรองผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุพิทยาคม วิสัยทัศน์ โรงเรียนธาตุพิทยาคม จัดการศึกษาให้ผู้เรียนมีคุณภาพ ตามมาตรฐานการศึกษา ส่งเสริมทักษะอาชีพ บนพื้นฐาน หลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ใส่ใจสิ่งแวดล้อม พร้อมสู่สากล ชุมชนมีส่วนร่วม ภายในปีการศึกษา 2566
ผู้ปกครองนักเรียนโรงเรียนธาตุพิทยาคม89%ประกอบอาชีพเกษตรกร ซึ่งต้องมีน้ำเป็นปัจจัยหลักในการประกอบอาชีพตลอดทั้งปี โรงเรียนจึงได้จัดทำโครงการโคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โรงเรียนธาตุพิทยาคมขึ้น เพื่อพัฒนาและจัดสรรพื้นที่ในบริเวณโรงเรียนให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร ให้นักเรียนและชุมชนได้เรียนรู้โดยการลงมือปฏิบัติจริง ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติอย่างต่อเนื่อง สามารถนำความรู้ไปช่วยผู้ปกครองพัฒนาและประกอบอาชีพเกษตรกรให้มั่นคงยั่งยืนต่อไป ทั้งยังเป็นการบ่มเพาะอุปนิสัยอยู่อย่างพอเพียง รู้จักใช้ทรัพยากรอย่างประหยัด คุ้มค่า รักสิ่งแวดล้อม
โรงเรียนธาตุพิทยาคม ได้น้อมนำโครงการอารยเกษตร สืบสาน รักษา ต่อยอด ตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ด้วยโคกหนองนา แห่งน้ำใจและความหวัง สู่สถานศึกษา มุ่งเน้นจัดการเรียนการสอนตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โดยปรับเปลี่ยนพื้นฐานแนวความคิด ฝึกวินัย ลงมือปฏิบัติจริง สู่การเรียนรู้ในสถานศึกษา ให้เกิดผลในมิติต่างๆ ทางด้านการพึ่งพาตนเอง มีความกตัญญู การพัฒนาจิตใจ การพัฒนาทางปัญญา รวมทั้งสามารถเป็นที่พึ่งของชุมชนได้ อย่างมั่นคงและยั่งยืน โรงเรียนจึงได้จัดสรรและพัฒนาพื้นที่ในบริเวณโรงเรียน ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ทางการเกษตร โคกหนองนาโมเดล เพื่อบริหารจัดการน้ำและพื้นที่ทำการเกษตร ภายใต้แนวคิดเกษตรทฤษฎีใหม่ ให้นักเรียนและชุมชนได้เรียนรู้ โดยการลงมือปฏิบัติจริง ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติอย่างต่อเนื่องทำให้นักเรียนมีความรู้ มีภูมิคุ้มกันที่ดีในตัวเอง และปรับตัวให้ดำเนินชีวิตได้อย่างมีความสุข ท่ามกลางวิกฤตโลกที่มีการเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว มีทักษะอาชีพ พัฒนาตนเองเต็มตามศักยภาพ มีรายได้ในอนาคตต่อไป โคกหนองนาแห่งน้ำใจและความหวัง โรงเรียนธาตุพิทยาคม มีพื้นที่ 2 ไร่ 1 งาน 69 ตารางวา ได้รับความอนุเคราะห์ออกแบบแปลง โดยทีมงานท่านพลตำรวจตรีวรวัฒน์มะลิ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดเลย รูปแปลงเป็นพระธาตุ หมายถึงสัญลักษณ์ศูนย์รวมจิตใจของชาวตำบลธาตุซึ่งเป็นที่เคารพสักการะคู่บ้านคู่เมือง โดยมีนาสามแปลง เป็นฐานของพระธาตุ หมายถึงสามเสาหลักค้ำชุมชน บ้าน วัด โรงเรียน ปรับขุดแปลงเมื่อวันที่ 20 ถึง 23 กรกฎาคม 2564 โดยรับการสนับสนุนจากท่านธนาวุฒิ ทิมสุวรรณ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดเลย และทีมงาน จากการติดต่อประสานงานของท่านสจ.สุทัศนุบาล ประธานคณะกรรมการสถานศึกษา โรงเรียนธาตุพิทยาคม พัฒนาสภาพแวดล้อม พัฒนาพื้นที่ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ เพื่อสร้าง ปรับปรุง พัฒนาฐานการเรียนรู้ตามหลักกสิกรรมธรรมชาติ เช่น ฐานน้ำหมักรักสิ่งแวดล้อม ฐานเล้าพอเพียงเลี้ยงไก่ไข่ ฐานขยะรักโลก ฐานคนรักแม่โพสพ ฐานคนรักน้ำ เรือนเพาะชำ ต้นกล้าชีวิต คันนาทองคำ และปลูกป่า3อย่างประโยชน์4อย่าง แบ่งพื้นที่รับผิดชอบตามห้องเรียน โดยมีครูที่ปรึกษาและนักเรียน ร่วมกันดูแล ปลูกพืช5ระดับ ทำหลุมพอเพียง ปรับปรุง ตกแต่งพื้นที่รับผิดชอบ ต่อยอดด้วยการแปรรูปผลผลิตในแปลงโคกหนองนา เป็นผลิตภัณฑ์โอซอปของโรงเรียน
ในวันเอามื้อสามัคคีลงแขกเกี่ยวข้าว
เขาไม่ได้ใส่แมสเลย
โรงเรียนธาตุพิทยาคม ซึ่งวันนี้คณะครูแล้วก็ลูกๆนักเรียนสภานักเรียน ได้ร่วม กิจกรรม เอามื้อสามัคคีก็คือลงแขกเกี่ยวข้าวในวันนี้ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้ลูกๆนักเรียนได้เรียนรู้ วัฒนธรรมอันดีงาม ที่บรรพบุรุษนะครับได้ ประเพณีของ ชาวไทยที่สืบทอดกันมา
กิจกรรมเอามื้อสามัคคีนะคะ เป็นกิจกรรมที่ให้เราได้เรียนรู้เรื่องของ การร่วมแรงร่วมใจกันนะคะ ซึ่งประเพณีเดิมๆตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วนะคะ เรา จะมีการลงแขกเกี่ยวข้าวนะคะ ก็คือช่วยเหลือกันโดยที่ไม่ได้คิดค่าแรงนะคะ ฉะนั้นวันนี้ก็แสดงถึงความสามัคคีที่เราจะมีน้ำใจช่วยเหลือกันนะคะ ถ้าเราอยู่ในชุมชนนะคะ เรามีโอกาสที่จะทำ กิจกรรมตรงนี้นะคะ เราก็ ร่วมแรงร่วมใจสามัคคีกัน
แม้ ไม่อาจเทียบหนึ่งในล้าน ลูกขอตั้งปณิธานสานสิ่งที่พ่อสร้างไว้ จะขอเดินตามรอยเท้าพ่อไปเหนื่อยยากเพียงไหน ไม่ทำให้พ่อผิดหวัง
กี่ล้านหยาดเหงื่อที่พ่อหลังเพื่อคนไทย กี่แสนนาทีล่วงไป ที่พ่อเหนื่อยยากตรากตรำ
ฝ่าลมฝนพ่อทนสู้ทำอาบเหงื่อต่างน้ำนำทางเพื่อลูกเรื่อยมา
พ่อเป็นมากกว่าพ่อคนไหน พ่อเป็นหนึ่ง ในใจตลอด